สวัสดีครับ กระผมนายวิทวัส หอมขจร การศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาเคมี ปัจจุบันอายุราชการ 4 ปีนะครับ รับผิดชอบนะครับในการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 192 คนนะครับ แรงบันดาลใจนะครับที่จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในครั้งนี้ก็คือนะครับ ผู้สอนนะครับได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning นะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยนักเรียนนะครับขาดแรงกระตุ้นที่สนใจในบทเรียนนะครับ ขาดแรงกระตุ้นในการแสวงหาความรู้นะครับ และการเรียนรู้แบบเดิมๆมันน่าเบื่อนะครับ ดังนั้นนะครับครูผู้สอนก็เลยเลือกใช้นะครับการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะครับ โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้ 5E นะครับ สืบเสาะหาความรู้เพื่อเสริมทักษะต่างๆ รวมถึงความคิดสร้างสรรค์นะครับ โดยมีขั้นตอนต่อไปนี้ 1 นะครับ กระตุ้นความสนใจก็คือครูผู้สอนเนี่ยจะมีการชี้แจงจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับในแต่ละครั้งให้ผู้เรียนได้ทราบนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราใช้นะครับเกมนะครับในการเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดความสนใจที่จะอยากเรียนรู้นะครับ ชื่อเกมว่านะครับ Bamboozle นะครับ ซึ่งเป็นเกมนะครับที่สามารถเล่นเป็นกลุ่มได้นะครับ 2 นะครับขั้นสำรวจและค้นหานะครับ ครูเนี่ยจะใช้คำถามกระตุ้นนะครับผู้เรียนนะครับให้เกิดความสนใจอยากรู้นะครับในคำตอบนะครับเพื่อให้เกิดกระบวนการสืบเสาะหาความรู้นะครับ จากนั้นนะครับขั้นที่ 3 ขั้นอธิบายและลงข้อสรุปนะครับ โดยนะครับผู้เรียนนะครับแต่ละคนเนี่ยนำความรู้ที่ตนเองเนี่ยได้สืบเสาะหาความรู้มาแล้วเนี่ยมานำเสนอกับเพื่อนในห้องเรียนครับ และให้เพื่อนในห้องเรียนเนี่ยช่วยกันดูนะครับว่าสิ่งที่เพื่อนนำเสนอมาถูกหรือผิดประการใดนะครับ และช่วยกันสรุปด้วยกันนะครับ จากนั้นขั้นที่4นะครับขั้นขยายความรู้นะครับ คุณครูเนี่ยเชื่อมโยงนะครับสิ่งที่ได้เรียนในบทเรียนเนี่ยเชื่อมโยงไปในชีวิตประจำวันนะครับ ว่าความรู้ที่เราได้ในวันนี้เนี่ยสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างนะครับ ส่วนขั้นสุดท้ายนะครับขั้นประเมินนะครับ การประเมินเนี่ยคุณครูอาจจะดูจากการตอบคำถาม การทำกิจกรรมกลุ่มนะครับ หรือนะครับการตรวจใบงานของนักเรียนนะครับ และนี่คือนะครับ 5E นะครับที่ครูผู้สอนเนี่ยได้นะครับจัดการเรียนรู้นะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเกิด active learning นะครับ ซึ่งนักเรียนทุกคนเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความสำคัญนะครับกับเพื่อนนะครับ ดังนั้นนะครับกิจกรรมการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยก็จะสนุกนะครับและก็ได้ความรู้นะครับไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับตัวชี้วัดความสำเร็จนะครับ ก็คือนะครับการนำเสนอผลงานของนักเรียนนะครับ และก็ใบกิจกรรมของนักเรียนนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ที่ครูผู้สอนเนี่ยได้เลือกจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ครูผู้สอนก็ขอขอบคุณครับ